วันก่อน นึกถึงไปพังงา ไปโปรดผี สึนามิ เนาะ โยม พอนั่งกับกุฏิ กับพระไปนอนวัดคึกคัก ที่ตะกั่วป่า ปรากฏว่ามันเหม็นนั่งคุยนะมันเหม็นกลิ่นศพอาตมาเหม็นองค์เดียว อาตมาก็เหม็นกลิ่นศพก็ถามพระก๊อบกับพระกำปุ้ง ว่า พระเหม็นซากศพไหมครูบาเหม็นกลิ่นศพเหลือเกิน เขาก็ไม่ได้กินจนพระก๊อบก็ ไปนั่งอีกข้างหนึ่ง ก็ได้กลิ่นมาโอ้วันนี้มาแต่เช้าเลยมาขอส่วนบุญ อาตมาก็เลย สวดแล้วก็เตรียมน้ำกรวดก็สวดแบบนี้นั่งกันหน้ากุฏิอย่างเงี้ย นั่งกันนี่สามรูปก็สวดมนต์ทำวัดสวดมนต์เย็น ในวัดคึกคักนั่นแหละ พอสวดไปแล้ว มันก็มืดแล้วทุ่มเศษ อาตมาก็เข้ากุฏิ พระสองรูปก็เข้ากุฏิข้างๆก็นอนใกล้ๆกัน อาตมายังไม่ทันได้นอนเลยกำลังนั่งดูปฏิโมกข์หน่อยนึง ปรากฏว่า พระก๊อบ พระองค์เนี้ย ได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูก๊อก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  พระก๊อบก็เลย ใช้ให้พระกำปุ้งลุก พระกำปุ้งก็ลุกมาดูเปิด ก็ไม่เห็นใคร ก็ไปสวดมนต์ พระก๊อบก็มาถามอาตมา ครูบามาเรียกผมแล้วครับโอ้ยไปเรียกยังไงกูอยู่ในห้องเนี่ย แล้วเมื่อกี้ใครมาเคาะห้องผมไปรู้ยังไงก็พวกเธออยู่กันเนี่ยก็เลยบอกอย่างเงี้ย ผีมันมาเคาะห้องโยม เนี่ยมันมีจริงนะแต่พ่ออาตมาสมัยนั้นเดินธุดงค์ไปถึงกระเปอร์นู่นน่ะ กระเปอร์จังหวัด กระบี่กะ นั่นน่ะกระเปอร์ อาตมาผ่านเขาหลักเนี่ยโอ้ขนลุกขนพองสมัยนั้น ผีเยอะ พวกนั้นทะเลก็ผีเยอะได้กระแผ่ส่วนบุญให้เท่านั้นแหละ เราไม่รู้จะทำยังไงมีแต่พระส่วนบุญให้ กลับจากนั้นมา เข้ามากรุงเทพมาพักที่ สวนธรรม ห้างอังกฤษกลางงูคุณ บุญยงว่องวานิชลูกหลานก็มาวัดเรานี่แหละ เป็นลูกศิษย์คุณอัญญาคุณกิตติพงศ์คุณล้วนชายคนเนี้ย เขาก็มา แต่มาก็ได้ บอกวันนี้ เขาเอาไปตรวจสุขภาพหน่อยหนึ่งตรวจเลือดเสร็จ9 โมงไปกราบหลวงพ่อวสี ไปถึงหลวงพ่อโอภาสี ไปวัดพุทธบูชาไม่ได้ไปอยู่ประมาณ30 ปีได้นึกถึงท่านอยากจะไปกราบท่านมีเวลา โยมเชื่อไหม อาตมาคนขับรถคุณกิติพงศ์ก็หลง ไปถึงวัดพุทธบูชาก็ใกล้กันอีกฟากหนึ่งก็ถึงวัดอาสมหลวงพ่อโอภาสีอาตมาบอกว่าเป็นที่เก็บศพหลวงพ่อโอภาสีนะ อยู่บางมดนี่แหละ คุณกิติพงศ์ก็ลงไปถาม รถวินมอเตอร์ไซค์ รถวินมอเตอร์ไซค์ก็ใจดีเดี๋ยวผมนำไป ออกวัดไปหน่อยนึง ไปพบวัดนั้นเป็นวัดพุทธบูชาเป็นวัดหลวงปู่มั่นอยู่นะ ก็มีลูกหลวงปู่มั่นใหญ่ๆอยู่ ไหว้หลวงปู่มั่นเสร็จแล้วก็ออกวัดไป ปรากฏว่า ไปถึง ตรงโค้งเลยออกนอกวัดรถมอเตอร์ไซค์นำไป ไปพบรองเจ้าวาด จะเข้าวัด มอเตอร์ไซค์นั่นก็เลยบอกว่าโอ้ดีแล้วหลวงพ่อนิมนต์รับ ท่านอาจารย์รองเจ้าวาด ที่วัด หลวงพ่อโอภาสีเนี่ยให้เข้าวัดเดี๋ยวท่านจะนำไป เนี่ยส่งรองเจ้าวาดมารับอาตมารู้เลยละโอ้หลวงพ่อโอภาสี รู้ว่าเราจะหลง เพราะไม่ได้ไปนาน เอารองเจ้าวาดมารับ เข้าวัดเสร็จ ไปกราบศพ เวียนประทักษิณ3 รอบ เสร็จแล้วก็ยืนระลึกถึงหลวงพ่ออาตมาก็พูดกับพระว่า หลวงพ่อไม่ตายหรอก ท่านตายแต่สังขารแต่จิตวิญญาณท่านไม่ตายหรอก แต่ทีนี้ในกุฏิก็เลี้ยวไปเห็นภาพเลย มีสองภาพ ภาพหนึ่งสมัยท่านเป็นมหาชวนอยู่วัดบวร เป็นรูปยืน สูงสูง ด้านนี้เป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์แค่นี้ ท่านเอามือประสานไว้อย่างเงี้ยแล้วถ่ายรูปได้ถึงประมาณหน้าขา อาตมาว่าพระ คุณกิติพงษ์ถ่ายรูปนี้ไว้สิ เพราะว่าสำคัญนักไม่ได้เห็นแล้วถ้าท่านเขียนคาถาเป็นตัวขอมอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภุมมะเทวากมามิหัง ตัวโค้งๆอย่างนี้ และรูปท่านก็อยู่อย่างนี้ คุณกิติพงษ์ถ่าย ที่หนึ่ง พระกอบถ่ายที่สองอาตมาถ่ายที่สามอาตมานึกได้มือถือมีนี่เดี๋ยวเอามือถือถ่าย แล้วพระ ลูกศิษย์พระกำปุ้ง องค์สุดท้ายก็ถ่าย หลังจากนั้นก็กลับขึ้นรถออกวัด มาดูภาพในรถ สามภาพสามกล้องหนึ่งกล้องคุณธิติพงศ์ สองกล้องพระก๊อฟสามกล้องอาตมา เหมือนกันหมดไม่มีอะไรแปลกประหลาด แต่กล้องของพระกำปุ้งเนี่ย หน้าหลวงพ่อพระศรีสว่างแจ้งโล่ แต่ส่วนองค์เหมือนกันกับสามภาพสามกล้องที่ถ่ายแล้ว หลวงพ่อพระศรีเนี่ยทำโอภาสให้เห็นเฉพาะหน้าท่าน เดี๋ยวรูปนั้นจะเอามาติดไว้ตรงรูปปั้นท่านอยู่หน้าวิหารนั่น ใครอยากจะได้กราบก็ขึ้นไปกราบขอพรท่าน หลวงพ่อพระศรีเนี่ยแล้วให้สวดคาถา อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภุมมะเทวากัมมามิหัง อันเนี้ยคาถาหลวงพ่อพระศรีฤทธิ์นะอาตมาเคยเจริญ สวดเนี่ย ขี่รถไปโยม รถทัวร์เนี่ยออกจากลำพูนเนี่ยทุ่มครึ่ง ประมาณเนี้ยทุ่มครึ่งสองตีว่า2 ทุ่ม อาตมาถึงกรุงเทพบ่าย 2 โมงตีบ่าย 2กลางคืนน่ะ รถเมล์ตกใจแปลกใจประหลาดใจกันหมด พออาตมาก็นั่งหน้าเขาให้นั่งหน้าอาตมาก็นับประคำนับประธรรมกันมากำหนดถนน กำหนดถนนเนี่ยถนนวิ่งเนี่ย อิติสุขโตอานับประคำไปทีละเม็ดละเม็ดละเม็ด อรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภุมมะเทวากำหนดเอานิมิตเป็นถนนเอาประคำเป็นถนน ไปถึงกรุงเทพบ่ายตี 2งงกันไปทั้งแถบ อันนี้เล่านิทานให้ฟังเดี๋ยวเชื่อ เล่านิทานให้ฟังนี่หลวงพ่อพระศรีเดี๋ยวรูปนั้นเดี๋ยวจะเอามา พิมพ์แจกให้โยมได้ไปกราบไปไหว้ถ้าใครอยากได้คาถาอีกหนึ่งคาถา คาถาค้าขายเอาคาถาหลวงพ่อเกษมเขมโกสัพเพชนาสุกิตาโหนตุคาถาค้าขายโชคดี คาถาแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีอิติสุขโตละหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภุมมะเทวาขมามิหัง ให้สวดทำไปเรื่อยๆบริกรรมไปฤทธิ์เกิดเดชเกิด อันนี้ก็ขอฝากให้ญาติโยมได้คิดได้นึกแล้วก็น้อมเป็นที่พิจารณา